เราอาจจะต้องมีการสัมภาษณ์นะคะ เจ้าสาวแสนสวยของเราน้องออฟนะคะสักเล็กน้อย เอฟ ซี ต้องการฟังเสียงใครก่อนดีคะ พี่บอยนะคะก็อยากจะสัมภาษณ์ค่ะว่า คำว่าชอบมานานนะคะของเจ้าสาวชอบตั้งแต่เมื่อไหร่คะ จำได้ไหมคะหรือปีไหน
เอ่อสิบสิบปี
สิบปี
สิบปี
สิบปีมาแล้วนะคะเป็นรักที่ยาวนานมากเลยเพราะฉะนั้นจะต้องถามนะคะว่า สิ่งไหนในตัวน้องออฟคะที่พี่บอยประทับใจ ให้บอกได้หมดเลยค่ะจะเป็น เรื่องราวหรือว่าเป็นนิสัยส่วนตัว หรือเป็นความสวยงามของเจ้าสาวของเราก็ได้ค่ะให้พูดความในใจได้เลยค่ะ
ความสวยงามครับ
ความสวยงามก่อนเลยนะคะ
แล้วก็ เวลาอยู่ด้วยนี่จะมีความสุขมาก
มีความสุขมากยิ้มตลอดเวลา
ใช่ครับ
อยากจะให้พี่บอยได้พูดความในใจระหว่างที่พูดค่ะอยากให้จับมือเจ้าสาวและมองหน้าเจ้าสาวตลอดเวลานะคะ พูดความในใจเลยค่ะ
ความในใจเหรอ
ค่ะพูดสิ่งที่อยากรักนะ
รัก รักนะ
รักนะ
จะดูแลตลอดไปนะ
ขอเสียงดังๆสักนิดนึงค่ะให้แขกผู้มีเกียรติได้ยินด้วย
จะจะรักและจะดูแลตลอดไปครับ
จะรักและจะดูแลตลอดไปค่ะ นี่คือคำมั่นสัญญาต่อหน้า ท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านคุณพ่อคุณแม่และ เอฟ ซี ด้วยนะคะนี่คือคำมั่นสัญญารักและจะดูแลตลอดไป
รักเดียวใจเดียวด้วยครับ
รักเดียวใจเดียวด้วยนะคะ อันนี้อันนี้เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะเพราะว่าสิบปีเป็นรักที่มั่นคงมากนะคะและจะรักตลอดไปขอบคุณพี่บอยมากค่ะขออนุญาตส่งไมค์ให้กับเจ้าสาวแสนสวยของเราน้องออฟนะคะ ขอทำค่ะถามคำถามข้อเดียวค่ะน้องออฟคะ
สวัสดี
อยากให้น้องออฟได้พูดถึงพี่บอยนะคะหรือเป็นเรื่องราวที่เราประทับใจก็ได้ค่ะ ให้แชร์ให้กับท่านแขกผู้เกียรติได้ฟังค่ะเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ น้องก็ต้องขอกล่าวสวัสดีนะคะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลยน้องคนนี้แรงตายแล้วกันนะคะ
ได้ค่ะ
พยายามแรงตายแล้วกันเราแรงกลางซึ่งมันเคลื่อนแบบรู้ไม่รู้วันนี้เลยตื่นเต้นมากเลยไม่เหมือนกับร้องเพลงนะคะร้องเพลงนี่คือมันคือการแสดงแต่อันนี้คือชีวิตจริงนะคะน้องก็ดีใจมากๆที่วันนี้พ่อแม่พี่น้องแขกผู้มีเกียรติ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะญาติญาติพี่น้องมา มารวมแสดงความยินดีกับน้องดอกฟ้าก็ไม่คิดไม่ฝันว่าจะเยอะแยะขนาดนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องขออภัยก่อนเลยถ้ามีตรงไหนผิดพลาดเราต้องขออภัยด้วยนะคะให้ทุกคนคิดว่าน้องเป็นลูกเป็นหล้านของฐานนะคะอย่าอย่าถือโทษโกรธกันนะคะบางทีอาจจะดูแลไม่ทั่วถึงแล้วก็อีกสักครู่เดี๋ยวจะได้ถ่ายรูปกับน้องดอกฟ้าแน่นอนสำหรับเอ่อทำให้ถึงเหลือพี่บอยนะคะก็ตั้งแต่สิบปีที่แล้วแล้วตั้งแต่ตอนนั้น อายุประมาณยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดค่ะ ประมาณยี่สิบหกย่างยี่สิบเจ็ดแล้วก็ตอนนี้น้องอ๊อฟสามสิบเจ็ดปีแล้ว ซึ่งทีนี้น้องอ๊อฟคิดในใจเลยว่า ถ้าน้องอ๊อฟสามสิบห้าแล้วคบกับผู้ชายคนไหนก็จะแต่งกับคนนั้น
อืม
เพราะเราก็ไม่รู้ว่าคนเนียนอีเหลือตอนไหนหรือได้แต่งไหม แต่ว่าในเมื่อมันถึงเวลาของหมดลูกลุยแล้วนะ
ค่ะ
เออเออติดล้อกันติดล้อกัน คือไล่คนตั้งมาเพลงก็กำลังดังแค่แต่งไปซอยคือหนุ่ยบอกพอว่าพอหนุ่ยไม่อยากอยู่คนเดียวหนุ่ยแค่เซซิบถ้าเกินลุกไม่ออกเลยทำปลื้ออ่ะ แล้วโยกกับใครอ่ะ ซึ่งทีนี้ทำแต่ส่วนก็ไม่ได้ต้องทำกับผัวกัน อะไร ที่ทำแต่ส่วนไม่ได้ทำโหลกัน ก็ต้องหาผัวซึ่งทีนี้บอกพอว่าถ้าพออยากได้ผู้ชายคนไหนพอห้าให้หนุ่ยเลยแต่ข้อล่อล่อ ซึ่งแกบอกว่าแล้วกูห้าแต่ในล่อล่อแรงอ่ะ ซึ่งห้าไม่ได้เพราะห้าไม่ได้ปุ๊บหนุ่ยก็เลยบอกว่า เออเลยคบกับคนนี้สิบปีแล้วเขาเป็นคนที่ ไม่ขี้หึ่งอันนี้ชอบมาก
ค่ะ
ไม่ขี้หึ่งเพราะตาหึ่งคงไม่เป็นโคจินกับบอเบิ้ลได้นะคะ เพราะหลายคนคิดว่าชาติเป็นเมียบอเบิ้ลนะคะ อ๋อเขาไม่ขี้หึ่งเวลาฉันเวลาฉันอยู่กับบอเบิ้ลหรือว่าอยู่กับน้องๆศิลปินคนไหนเนี่ยเขาเขาจะถ่ายรูปให้แล้วเขาจะไม่หึ่งอันนี้ชอบมากไม่จูจี้จุกจิกแล้วก็เขาเป็นคนที่แนะนำให้รู้จักกับบอเบิ้ลสามรอยตอนแรกน้องเองก็ไม่ได้รู้จักกับพี่บอเบิ้ลนะคะแล้วก็เขาเป็นคนแนะนำหลังจากนั้นสร้างช่อง YouTube ให้
ค่ะ
น้องเองไม่ได้ทำช่อง YouTube เองนะคะก็เป็นพี่บอยนี่แหละค่ะที่คนสร้างช่อง YouTube ให้จนตอนนี้คนติดติดตามล้านว่าคนแล้วจนว่าน้องได้มีผลงานเพลงและไล่ผลงานเพลงก็เป็นเพราะเขาคอยดูแลหลังบ้านให้นะคะแล้วก็ล่าสุดเลย ที่ได้สร้างบ้านด้วยกันก็เป็นเพราะเขาช่วยขายของออนไลน์ช่วยทำน้องไปร้องเพลงไม่ได้แพ็คของเขาเป็นคนแพ็คหมดทุกอย่างจนเราได้สร้างบ้านด้วยกันแล้วก็ได้มีเงินมาแต่งงานในวันนี้นะคะแล้วก็
ค่ะ
น้องอยากจะบอกว่า สิบปีในบ้านมาเนี่ย น้องเป็นคนไม่ทำอาหารไม่เป็นนะคะคือตั้งแต่เด็กๆคุณแม่เลี้ยงแบบ เลี้ยงแบบน้องห้าตังตั้งแต่เด็กๆเลยคุณแม่เป็นคนที่ทำกับข้าวให้กินตลอดน้องก็บอกว่าหนูทำกับข้าวไม่เป็นนะแล้วก็ไม่ทำไรนะ เก่งในก็ไม่ชักนะบางทีนะ ซึ่งต้องทำให้ทุกอย่าง
ต้องทำให้ทุกอย่าง
มันค่ะหัวเช้าก็ตาหน่อยลุกขึ้นเขาลุกขึ้นก่อนก็ต้องตักข้าวให้กิน
ค่ะ
ซึ่งห้าพวกแบบนี้ห้าอยากเลยค่ะ
ใช่เลยค่ะ
ไม่มีใครจะจะทำให้เราขนาดนี้สักเก่งในไอ้ตักข้าวให้กิน
โอ้โห
อันนี้คือสำคัญนะคะเงินทองอ่ะห้าได้น้องคิดว่าน้องห้าได้แต่สำหรับความสุขความสบายเนี่ยคนที่เขารักเราจริงๆอ่ะมันห้าอยากนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเราก็อีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งเป็นพวกของตัวเองอะค่ะเพราะตอนนี้เลยห้าเจอแต่พวกเผื่อนเลว ยังแต่พวกเพื่อนไปเลยไม่เล่นลึง ตอนแรกไล่คนวะใส่ขบแต่คนนี้สิบปีพอเคยมาจีบมาพวกเพื่อนไปเองอ่ะ ต้องเอาพลื้อแล้วพวกเพื่อนไม่อ่านนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็เลยต้องมีพวกเป็นของตัวเอง แล้วก็เนื่องจากนั่นแหละพี่ครูโชพี่ครูโชข้อนี้พี่ครูโชด้วยนะเพราะแกเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆเลยก็คือครูโชเป็นคนที่เอ่อสนับสนุนตั้งแต่เด็กๆที่สำคัญเลยคุณพ่อคุณแม่นะคะคุณพ่อเป็นคนที่สอนให้หนูร้องเพลงคุณพ่อเป็นคนที่สอนร้องเพลงตั้งแต่อายุสิบสองปีคุณพ่อเก็บตังค์ทำเพลงให้หนุ่ยแล้วตั้งแต่อายุสิบสองปีเลยแล้วแล้วก็ร้องเพลงมาตลอดแล้วก็ขอบคุณป้าเอกชัยนะคะวันนี้ป้าไม่ได้มาแต่ว่าก็ต้องขอบคุณด้วยแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนนบดอกฟ้าทุกๆคนเลยที่ทำให้มีดอกฟ้าสยามในวันนี้ป้าน้องด้วยนะคะวันนี้อาจจะพูดยาวสักนิดนึงนะคะเพราะว่า อยากจะขอบคุณจากใจจริงๆเลยว่างจะมีอ๊อฟดอกฟ้าได้มันยากมากๆน้องร้องเพลงตั้งแต่อายุสิบสองปีเพิ่งมาดังตอนอายุสามสิบที่มีคนรู้จักช่วงเพลงเยฮีเยนะคะแล้วหลังจากนั้นก็อกหักไม่กล้าบอกผัวฮิตที่แล้วก็จนมาห้อยร้อยแล้วก็ล่าสุดล่าสุดก็คือทางเขาแล้วนะคะก็ต้องขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนน้องอ๊อฟขอบคุณพี่บอบเบิ้ลสามร้อยพี่บอบเบิ้ลอยู่ตรงไหนคะ พี่บอบเบิ้ลมามาอยู่ในอยู่ฝั่งโน้น
อยู่ค่ะ
ขอบคุณพี่บอบเบิ้ลสามร้อยด้วยที่เป็นกำลังใจช่วยพวกเราสองคนนะคะทำให้ เอฟ ซี รู้สึกว่ารักเรามากขึ้นเป็นคู่จิ้นรู้จักกันมากขึ้นแล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณพี่น้องศิลปินทุกๆท่านทุกๆคนเลยที่มารวมวันนี้นะคะนบลืมเด็กเดี๋ยวบทเล่นขึ้นล็อกขอบคุณท่านประธานด้วยนะคะขอบคุณท่านประธานนายกพงศักดิ์ตาแก้วนะคะแล้วก็ ท่านผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านเลยเนาะเอ่ยเฉออาจจะไม่หมดวันนี้แล้วก็ศิลปินทุกคนไม่เอ่ยเฉอไม่หมดแน่นอนน้องเจนนี่คณะทองอยู่อย่างมาเลยนะคะอุ้มโหลกร่องคนผาพัวล่อล่อมาด้วยนะคะน้องยิวก็คุณด้วยแล้วก็ขอบคุณพี่บาวีขอบคุณพี่เจี๊ยบขอบคุณ พี่ๆทุกคนเนาะข้อนี้ถ้าไม่เอ่ยชื่อไม่ว่ากันนะคะผมมันเป็นร้อยคนจริงๆสำหรับศิลปินไม่น้อยใจกันนะคะน้องต้องขอโทษแล้วก็ขอบคุณที่รักน้องดอกฟ้าแล้วก็ กระดาษกระดาษค่ะไม่แม่เดี๋ยวพูดวนไปวนมาค่ะ
วันนี้
มันมากคือน้องว่าว่างนี่ได้งานนี้ต้นวะ
เตรียมมาเปิดได้เลยค่ะ
เอ่อเนี่ยนะคะขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่เลี้ยงดูหมู่เรามาตั้งแต่เด็กๆจนว่าเราเติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ให้โอกาสพวกเราได้แต่งงานกันนะคะขอบคุณท่านประธานในพิธีขอบคุณท่านนายอำเภอด้วยนะคะแล้วก็ ขอบคุณท่านสจท่านนายกทุกๆท่านเลยขอบคุณเวทีแสงสีเสียงตรงนี้ค่ะเวทีอลังการตรงนี้ของพี่วัดนะคะโดยทีมงานนเรศวรเอ็นเตอร์กรุ๊ปขอบคุณพี่เอพี่หลงตบมือดังๆด้วยได้ไหมคะ นอกจากความไม่คิดว่าเวทีจะใหญ่พนีในโรงเรียนบ้านขวนไหมคือเป็นความฝันมากๆเลยว่าอยากแต่งงานอยากแต่งงานแบบ อยากได้เวทีใหญ่ๆแล้วก็จัดงานแบบนี้นะคะวันนี้ความฝันน้องก็เป็นจริงแล้วลูกผู้หญิงเกิดมาก็ได้แต่งงานนะคะแล้วก็ต้องต้องขอบคุณโต๊ะเต้นของพี่น้อยด้วยวันนี้ คือเอาโต๊ะอลังการน้องก็คิดว่าเต็นท์ใหญ่แล้วเพราะมันล้นสนามแล้วแต่ก็ไม่คิดว่าจะจะไม่พอนะคะต้องขอประทานอภัยด้วยแล้วก็ขอบคุณพี่น้อยที่มอบเต็นท์โต๊ะจัดการให้น้องทุกสิ่งทุกอย่างเลยขอบคุณสำหรับไฟประดับของน้องเจมส์ด้วยนะคะทีมงานนเรศวรเอ็นเตอร์กรุ๊ปพี่เอพี่หลงขอบพระคุณมากๆนะคะแล้วก็ขอบคุณอาหารร่อยๆจากห้องชัยด้วยค่ะขอบคุณพัทลุงเวดดิ้งนะคะแล้วก็ชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาววันนี้นะคะขอบคุณสำหรับโบโบสตูดิโอแล้วก็น้องการเวดดิ้งเนาะจะถ่ายพรีเวดดิ้งเยอะมากเพราะว่าเขาให้รีวิวกัน <laughs> แล้วก็ถ่ายไม่หยุดเลยขอบพระคุณมากๆด้วยแล้วก็ขอบคุณสำหรับ ดอกไม้นะคะดอกไม้สวยๆดอกไม้สวยไหมคะเวทีสวยไหมตบมือดังๆได้ไหมคะ
สวยมากค่ะ
สวยมากดอกไม้สวยมากๆจาก ดอกไม้ช่อทองทุ่งสงนะคะขอบพระคุณสำหรับนลินคลินิกด้วยวันนี้นลินคลินิกอยู่ตรงไหนคะ ไม่ได้มาใช่ไหมคะไม่ได้มาเอายังไม่มายังไม่มาขอบคุณนลินคลินิกที่ทำให้เราสวยหล่อขนาดนี้หลายคนถามว่าสวยแบบนี้ตั้งแต่เกิดหรือเปล่าไม่หมอฉีดให้นะคะ มาทำหมูกเองมาซื้อหมูกเองด้วยแล้วก็ขอบพระคุณสำหรับ ทีม พี่รงพี่รงพี่รงการไฟฟ้าพี่พี่เขยผู้ประสานงานให้นะคะแล้วก็ แม่มิ้นแม่มิ้นมาหรือยังคะ กำลังมานะคะขอบคุณ แม่มิ้นด้วยที่ผลิตเครื่องสำอางให้น้องออฟได้ขายแล้วก็น้องเบนจริยาอยู่ตรงไหนคะครีมยาฟ้า ครีมยาฟ้าน้องเบนจริยาเลยเจ้าของแบรนด์ทำให้น้องออฟได้สร้างบ้านนะคะหลายคนคิดว่าเป็นศิลปินเนี่ยเป็นนักร้องเนี่ย อีรวยไม่อีมีตังค์มากไม่ก็คือมันห้าไปฉายไปนะคะเราเราก็ต้องมีงาน อางานเสริมแล้วก็ได้สร้างตรงนี้ได้สร้างบ้านได้สร้างสวนเรียนได้สร้างทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องขอบคุณเจ้าภาพด้วยขอบคุณเจ้าภาพทุกๆท่านทุกๆคนนะคะที่ มาในวันนี้เนาะก็เอ่ยเชื้อไม่หมดเช่นกันนะคะต้องขอบคุณที่มารวม แสดงความยินดีกับน้องดอกฟ้าวันนี้นะคะแล้วถ้าเอ่ยชื่อใครไม่หมดต้องขออภัยด้วยขอโทษได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้นะขอโทษด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณแค่ผู้มีเกียรติทุกๆท่านเลยถ้าน้องเอ่ยชื่อใครไปน้องคิดมากเป็นคนที่คิดมากกลัวว่าอีกคนผมไม่เอ่ยชื่อเขาจะน้อยใจหรือว่าเสียใจเพราะฉะนั้นแล้วน้องออฟอยู่ในใจน้องออฟทุกคนทุกท่านที่มาช่วยน้องดอกฟ้าในวันนี้นะคะแล้วก็น้องจะรับใช้ทุกคนตลอดชีวิตเลยใครที่มาช่วยงานน้องวันนี้นะก็ขอบพระคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านเลยค่ะขอบคุณพี่วัดด้วยพี่พันธุวัฒน์พี่วัดด้วยนะคะแล้วก็ อีกหลายๆคนพี่ยอดนะคะแล้วก็อีกหลายๆคนเอ่อ พี่ ศิลปินในไอดอลตรงนู้นเทมองเห็นพี่ล่วงจงพี่ล่วงจงอ่ะพี่พี่พี่เอนะคะแล้วก็เทกลับไปแล้วเดี๋ยวน้องน้องน้องพงษ์พัทลุง นะคะแล้วก็พี่กล้วยสแตมพี่เศร้าฮาแล้วที่สำคัญขอบคุณวงสำราญด้วยขอบคุณวงสำราญด้วยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณพิธีกรขอบคุณพิธีกรด้วย
ค่ะ
น้องอาจจะขอบคุณไม่หมดแหน่ค่ะแต่คำคืนนี้เพราะว่ามันเยอะแยะมากมายจริงๆก็ขอให้ดักแล้วก็เอ็นดูน้องออฟเมตตา น้องสาวคนนี้นะคะถึงแม้ว่าต่อไปถ้ามีลูกก็ค่อยรักแล้วก็เอ็นดูน้องด้วยเพราะว่ามันจำเป็นต้องเอาลูกจริงๆแล้วนะคะอย่าหวานะมันอาร์ตแล้วเมื่อนะนะคะ <laughs> เออมันอาร์ตแล้วต้องเป็นพวกเป็นตัวเป็นต้นแล้วแค่เจ๊ทิพย์แล้วพี่น้องเออเออ
เซอร์ไพรส์ บอเบิ้ลค่ะบอเบิ้ล
นี่ก้าวไอ้มาทำคอนเทนต์ ก้าวว่ามาทำคอนเทนต์แล้วบอเบิ้ลเพราะว่า พอชนเดินไปงานงานงานกาชาดเขาบอกว่าโน่โน่เมียบอเบิ้ลซึ่งพอเบิ้ลเดินเดินตามงานเขาบอกว่าเพื่อคะ
พวกอบดอกฟ้ามาแล้ว
วันนี้เขาได้ดูความจริงแล้วค่ะ
ในโลกความจริงแล้วเนี่ยเบื้องล่างเขาเป็นผู้ที่แนะนำให้รู้จักกับพี่บอเบิ้ลอ่ะแน่ๆก็ขึ้นมาแล้วเล่นสักนิดเร็วเราเป็นโคจินกันแต่ว่าไม่ได้จิ้มกันนะ จินอย่างเดี๋ยวต้องจิ้มกับคนนู้น เดี๋ยวถ้า คนนู้นรอบก่อนไหนคอยไปห้าคนนี้นะ ได้ไหม
จริงๆพี่น้องครับโคจีนจริงๆก็คือ ผู้ชายคนนี้นะครับ ไม่ใช่อ๊อฟดอกฟ้าพี่น้องครับ วัน
สลับคูแล้ว
เจ้าว่าเมื่อสุดย่างเร่งนะครับวันนี้ <laughs> ขึ้นเลยนะครับ วันนี้นะครับขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกคนด้วยพี่น้องครับวันนี้เห็นทราบข้าวมาว่าคนนี้คือ บางคนก็คือไม่มีโต๊ะนั่งนะครับเดินทางลบไปมั่งแต่ว่าวันนี้นะครับ ยังมีพี่ๆที่ละบินหลายคนใช่ไหมครับเดี๋ยวยังมีพี่ลงไก่ด้วยแต่ว่าผู้อาวุโส อ่าพี่ลงไก่พี่เจี๊ยบพี่จักรพรนะครับวันนี้ผมตื่นเต้นเต้นเจ้าบ่าวเจ้าเช้าเลยพี่น้องครับวันนี้นี่คือมาแต่ว่าเช้าเลย เอามีพิจารณาเอกด้วยนะครับแล้วก็เขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะครับ เอาคือโต๊ะทีนี้
ค่ะ
น้องขออนุญาตแล้วกันนะคะถ้าน้องเอ่ยชื่อใครไม่ครบอย่าถือโทษน้องอ๊อฟขอบคุณคุณมากๆค่ะ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้น้องอ๊อฟดอกฟ้าอาสยามด้วยค่ะ